ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ ย้อนเกล็ด โธ่คุณเนวิน ทำไมคุณถึงทิ้งพันไป พันอยากตาย พันจะไปอยู่กับคุณ เสียงกรีดร้องสะอึกสะอื้นจากหญิงสาวหน้าตาดีดังทั่วงานศพ แขกเหรื่อชะเง้อมองด้วยความสงสาร เป็นบรรยากาศเศร้าหมองที่สุดของงานเลยทีเดียว คุณคงเคยคิดอะไรแผลงๆเหมือนผมเป็นแน่แท้ คิดว่าเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างโดยเฉพาะเมียและลูกเข้าใจผิด ว่าคุณตายแล้ว เช่นว่า เครื่องบินลำที่คุณนั่งเกิดอุบัติเหตุตกลงในทะเล ทางการรายงานว่ามีผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งหมด แต่ที่จริงมีคุณคนเดียวที่ยังหลงรอดอยู่ อาจเป็นเพราะติดอยู่บนขี้เมฆหรืออะไรก็ช่างมันเถอะ สรุปเป็นว่าคุณกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยด้วยอาการกระปรกกระเปี้ย โดยที่คนที่บ้านไม่รู้ระแคะระคายเลยก็แล้วกัน บ้านซึ่งเคยมีแต่เสียงทะเลาะวิวาท คำด่าทอหยาบคาย บัดนี้กลับสงบนิ่ง แสงไฟเหลืองสลัวที่รั้ว สร้างบรรยากาศเหงาซึม มองเห็นลั่นทมเหลืองโรยดอกที่ลานหน้าบ้าน อโศกอินเดียสูงชะลูด ค้อมยอดลงเป็นการไว้อาลัยแก่คุณ แม้แต่ระกำกอใหญ่หลังบ้าน ก็ไม่เว้นห่อเหี่ยว เสียงเพลงธรณีกันแสงดังแผ่วมาจากห้องนอน ภริยาสุดที่รัก ที่ครั้งหนึ่งเคยปะทะคารมดุเดือดกับคุณ บัดนี้เธออยู่ในชุดนอนลูกไม้สีดำ นั่งอ่านหนังสือศาลาคนเศร้าพลางสะอึกสะอื้นเบาๆ ลูกๆหลับแล้ว ทิ้งคราบน้ำตาเปียกหมอนเป็นทาง หัวเตียงมีลูกท้อใส่ถาดวางไว้สองลูก โอ้ ช่างเป็นบรรยากาศเศร้าสร้อยเสียนี่กระไร ลั่นทม อโศก ลูกท้อ ระกำ ศาลาคนเศร้า ล้วนเป็นตัวแทนของความอาลัย ความรื่นเริงระเหิดหาย พร้อมกับพ่อผู้จากไป แต่ในชีวิตจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ผมหมายถึง ถ้าคุณต้องการให้เกิดกับตัวคุณเองอย่างตั้งใจ คุณอาจไม่ใช่คนเดียวที่รอด แต่เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ลอยพองอืดอยู่ในน้ำทะเล รอเวลาให้ฉลามมากัดแทะเล่นเป็นของว่าง ผมกับทัศนีแต่งงานกันมาได้ห้าปีแล้ว เธอเป็นผู้หญิงสวยจนน่ากลัว เทียบไม่ได้เลยกับชายหัวเถิกหน้าปลุอย่างผม ซึ่งแก่กว่าเธอเกือบสิบปี ทัศนีเป็นลูกคนรวยดั้งรวยเดิมที่บังเอิญตกยาก พ่อแม่ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของผม จึงยกลูกสาวคนกลางที่ไม่ประสีประสากับชีวิตให้ อาจเป็นเพราะเห็นว่าผมเป็นลูกน้องที่ซื่อสัตย์มีฐานะ หรือเพราะอยากจำหน่ายลูกสาวจำนวนแปดคนออกไปให้หมดก็เหลือเดา ชีวิตสมรสแรกๆก็หวานจ๋อย ผมสร้างเรือนหอปูแกรนิตทั้งหลัง ค่าตกแต่งเท่ากับค่าบ้าน ชุดครัวสแตนเลสจากสวีเดน ไฟดาวไลท์ทุกจุดที่มีภาพอิมเพรสชันนิสต์ของแท้จากบาหลีประดับ จานชามต้องเป็นเนื้อไชน่าโบนขาวสะอาดจากอังกฤษ ทัศนีบินไปเลือกเองที่ห้างแฮร์รอสสามโหล ตอนนี้ผมขว้างแตกไปสองโหลแล้ว พร้อมกับแก้วเจียระไนชุดใหญ่ ซึ่งผมก็ขว้างแตกเกือบหมดอีกเช่นกัน ทัศนีคือหัวใจของผมเลยเชียวล่ะ ทั้งรักและทนุถนอมยิ่งกว่าไข่ในหิน ผมปวดร้าว แม้เมื่อเธอยิ้มให้เพื่อนบ้าน นี่เป็นต้นเหตุของความระหองระแหง ที่ตามมาไม่หยุดหย่อนและหนักหน่วงขึ้นทุกวัน ผมไม่อยากเห็นเธอหยุดทักทายใครในห้างสรรพสินค้า ผมไม่แน่ใจว่าระหว่างที่ผมไปทำงานหาเงินงกงกนั้นเธอกำลังทำอะไรอยู่ ใครจะว่าแปลกที่ผมโทรศัพท์กลับบ้านทุกชั่วโมงก็ช่างเถิด คนพวกนั้นอิจฉาที่ผมมีเมียสวยละสิท่า ทุกอย่างคงไปได้ดีทีเดียวหากทัศนีมีท้อง เธอคงจะโทรมลง เต้าตึงก็จะหย่อนยาน สะโพกคงผายเกินงาม ดังนั้น ผมจึงมุมานะอย่างหนักทุกเช้าเย็น เพื่อให้เธอกำเนิดบุตรชายให้ผมสักคน แต่เหมือนพระเจ้าจงใจกลั่นแกล้ง ห้าปีผ่านไปพร้อมกับความล้มเหลว กาลเวลาและความหักโหม ที่ผมทุ่มลงไปกลับยิ่งทำให้เธอดูเปล่งปลั่ง ยวนยั่วกิเลสชายมากขึ้นไปอีก ผมกลัวจริงๆว่าวันที่รอคอยจะมาถึง แต่ทัศนีก็ยังเป็นคนเดิม เงียบๆติ่มๆไม่มีปากเสียง ปรนนิบัติพัสดาสมเป็นกุลสตรี อาหารการกินไม่เคยขาดตกบกพร่อง เธอเรียนรู้การแต่งหน้าให้ดูเป็นธรรมชาติจากทีวี แต่ผมก็จับได้และสั่งให้เธอเลิกแต่งหน้า คุณจะทำสวยไปอวดใคร ฮะ อยากมีผัวใหม่หรือไง คุณไม่รักผมแล้วเหรอ ผมขว้างถ้วยกาแฟใส่ผนังลายกุหลาบสีชมพู ถ้วยแตกกระจาย กาแฟร้อนรดผนังเป็นทาง บางส่วนกระเซ็นโดนหน้าเธอ ทัศนีทำหน้าตกใจและรู้สึกผิด นั่นคือสิ่งที่ผมชอบดู ผมอยากเห็นเธอเจ็บปวด สำนึกว่าได้ทำร้ายจิตใจชายผู้เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวมากเพียงใด ผมเอามือกุมอก ส่งเสียงครางรู้สึกปวดหัวใจ ทัศนีรีบประคอง อย่าอารมณ์เสียเลยค่ะคุณ เดี๋ยวโรคหัวใจกำเริบ ทำใจให้สงบนะคะ เดี๋ยวนีจะไปหยิบยาให้ เธอพาผมไปที่เก้าอี้ยาว เอาหมอนนุ่มรองใต้คอ แล้วกระวีกระวาดไปหยิบยากับน้ำ เอามายื่นให้ ไม่เอา ไม่กินยา ผมอยากตาย ผมยืนกรานเม้มปากแน่น เอามือกดอกท่าทางปวดร้าว กินยาก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวเป็นอะไรไปจริงๆ นีต้องสัญญากับผมก่อน ว่าจะไม่ใช้เครื่องสำอางอีกเด็ดขาด ค่ะ นีสัญญา เธอเดินไปเช็คคราบกาแฟที่ผนังเงียบๆ สำนึกถึงความผิดที่ทำลงไป มีแต่อีตัวเท่านั้นที่ใช้เครื่องสำอางพอกหน้าไว้เย้ายวนชาย นี่ คะ เธอหันมามองหน้าตาเศร้าหมอง ผมไม่รู้จะอยู่โลกนี้ได้นานแค่ไหน คุณก็รู้ว่าผมเป็นโรคหัวใจ โธ่ อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ เธอเดินมานั่งใกล้ๆ กุมมือผมไว้ ผมรักนีมาก รู้ไหม เธอพยักหน้า น้ำตาหยดน้อยประดับหัวตาเหมือนเกล็ดเพชร นั่นเป็นภาพที่ผมชอบดูที่สุด ผมทำทุกอย่างเพื่อนี ฟังนะ นียังอ่อนต่อโลกมาก ถ้าผมตายไป นีต้องอยู่ในโลกคนเดียว ใครจะช่วยดูแล เงินทองที่ผมหามาไว้ให้มากมายก็จริง แต่หากไม่มีใครคอยให้คำปรึกษา โอ้ ผมห่วงจริงๆ ผมกุมมือเธอไว้แน่น อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ คุณไม่เป็นอะไรหรอก คุณจะอยู่กับนีตลอดไป แน่นอน ผมจะอยู่กับนีตลอดไป เพราะผมไม่เคยเป็นโรคหัวใจเหมือนที่เคยบอกเธอเป็นร้อยครั้ง และผมไม่โง่พอที่จะตายก่อน เพื่อให้เธอมีโอกาสไปอยู่กินกับชายคนใหม่หรอก ถ้าผมตาย เธอต้องตายก่อน แต่ความคิดบางอย่างก็แวบขึ้นมาในสมองเขาจนได้ ในวันหนึ่ง สามปีหลังจากนั้น เมื่อเราทะเลาะกันครั้งล่าสุด ที่จริงจะเรียกว่าทะเลาะกันก็ไม่ถูกนักหรอก เพราะเธอไม่เคยปลิปากโต้แย้ง ยกเว้นครั้งนี้ อะไรกันนี่ ผมบอกเป็นครั้งที่ล้านแล้ว ว่าห้ามใช้โทรศัพท์ทางไกล เวลาที่ผมไม่อยู่บ้าน คุณสำเนียกบ้างไหม ว่าเงินทองมันหายากแค่ไหน แล้วเบอร์นี้เป็นเบอร์ของชู้คนไหนกันเล่า คุณกล้าดี โอ๊ย ผมเอามือกุมหัวใจ ร่างส่วนเซ ทัศนีไม่เข้าประคอง เธอยืนนิ่ง หน้าแดงด้วยความโกรธ เป็นครั้งแรกที่ผมหลุดคำว่าชู้ออกมา คำนี้คงทำให้เธอเจ็บปวด เพราะเธอเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความรัก ผมใช้คำรุนแรงเกินไปเนื่องจากความหึง นี่ ช่วยผมด้วย ผมเซไปเซมารู้สึกละอายตนเอง ทัศนียืนเฉย ท้ายสุดผมเลยต้องไปล้มที่โซฟาเพื่อไม่ให้เสียฟอร์ม ยา ผมต้องการยา ผมทำเสียงสั่นเครือน่าสงสาร ทัศนีปาดน้ำตา วิ่งไปหยิบยากับน้ำกลับมาด้วยอาการลุกลน เธอบอกภายหลังว่าเบอร์ดังกล่าวเป็นเบอร์ของน้าชายที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ผมไม่สนใจ ใครก็ช่าง เธอจะต้องพูดโทรศัพท์ต่อหน้าผมเท่านั้น จากวันนั้นผมเริ่มได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนไป ทัศนีไม่เข้าประคองเมื่อผมจะล้ม เธอคงกล้าดี ไม่เห็นความสำคัญของผม คิดว่าจะอยู่ตัวคนเดียวได้หากผมตายไปกระมัง เฮ้อ แล้วเธอจะได้สำนึก เดือนที่ผ่านมา ทัศนีก้าวผลุนผลันออกจากบ้านไปค้างคืนบ้านแม่ เมื่อโดนผมขว้างด้วยแก้วเหล้า เธอกลับมาตอนเช้าขณะที่ผมกำลังจะคลั่ง ทุกอย่างกำลังเลวร้าย หากเธอไม่สำนึกถึงความสำคัญของผม ที่มีต่อชีวิตเธอว่ามันมากมายเพียงไร แผนการถูกสร้างขึ้นในสมองอย่างรวดเร็ว ผมต้องทำให้เธอได้บทเรียนที่เจ็บแสบ ได้สำนึกว่าเธอจะอยู่ไม่ได้ ได้สำนึกว่าเธอจะอยู่ไม่ได้เลยหากไม่มีผม เธอต้องเห็นคุณค่าของผม เมื่อวันที่เธอคิดว่าสายเกินไปแล้ว ใช่แล้ว ผมคิดถึงการทำให้เธอเข้าใจผิดว่าผมตาย ช่วงเวลานั้นเอง เธอคงจะได้คิด และกลับตัวกลับใจเลิกกบฏกับผมเสียที เช้าวันนี้ก่อนไปทำงาน เรามีปากเสียงกันอีก หลังจากที่เพิ่งมีปากเสียงกันเมื่อสัปดาห์ก่อน ครั้งที่แล้วผมหยิบยาพิษที่เตรียมไว้ขวดใหญ่ขึ้นมาขู่เธอ ตอนที่เธอกำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้าน อาการหัวใจกำเริบไม่สามารถดึงเธอไว้ได้อีกแล้ว ถ้าหนีออกจากบ้าน ผมจะกินยาพิษขวดนี้ให้ตายเลย ผมเปิดฝา ยกยาจ่อปาก จริงๆแล้วมันคือยาแก้ไอน้ำดำ เพื่อให้สมจริงสมจัง ผมแกล้งดื่มเข้าไปอึกหนึ่ง ทัศนีร้องลั่น วิ่งมาปัดยาในมือผมจนหกกระจายเต็มพื้น ผมทำตาประหลับประเหลือกเหมือนจะชัก เธอรีบเข้ามาประคองพาไปที่โซฟา แล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจมือไม้สั่น โถเอ้ย โง่จริง เธอไม่รู้แม้กระทั่งว่าเหตุอย่างนี้ควรแจ้งโรงพยาบาลไม่ใช่ตำรวจ ระหว่างที่ผมถูกพาไปโรงพยาบาลเพื่อล้างท้อง ผมแกล้งสั่งเสียทำตาเหลือกเป็นระยะ เธอร้องไห้โฮน่าสงสาร สัญญาว่าจะไม่ทำตัวเหลวไหลอีกถ้าผมรอดตาย แน่นอน ผมย่อมรอดตายอยู่แล้ว ตำรวจสอบสวนผมนิดหน่อยพอเป็นพิธี ถามชื่อยาที่ผมกิน ผมมั่วส่งเดชไป เขาขู่ว่าถ้าผมพยายามจะฆ่าตัวตายอีก ครั้งหน้าจะถูกดำเนินคดี ทัศนีเป็นคนโง่ ความทรงจำมีแค่อาทิตย์เดียว เพียงเจ็ดวันต่อมาเธอก็ทำให้ผมขัดเคืองอีก เธอผลุนผลันออกจากบ้านไปโดยไม่แยแส ว่าผมกำลังกรอกยาแก้ไอเข้าปากอึกใหญ่ ดีล่ะ เธอจะได้รู้รสการเสียคนที่รัก จิตแพทย์เคยวิเคราะห์ไว้ว่า คนที่คิดฆ่าตัวตายส่วนใหญ่ เกิดจากความปรารถนาที่จะแก้แค้นคนที่อยู่หลัง ให้เกิดความละอาย ความสำนึกผิด ความเสียดาย มากกว่าที่จะทำเพื่อลงโทษตัวเอง ผมไม่เถียง แต่ผมไม่ได้คิดจะตายจริงๆ ผมอยากเห็นหน้าทัศนียามกลับเข้าบ้าน แล้วพบสามีที่หาเลี้ยงเธอมาตลอด แซงนอนตายอยู่ที่พื้น มียาแก้ไอในขวดยาฆ่าแมลงขวดใหญ่วางข้างกาย คงเป็นภาพที่น่าดูน่าชมอย่างยิ่ง ผมมองร่างชายอ้วนพุงพลุย หัวเถิกที่นอนน้ำลายฟูมปากที่พื้น ด้วยความรู้สึกขยะแขยง ข้างกายมีขวดยาใหญ่ตกกลิ้งอยู่ อีกไม่เกินสิบห้านาที ทัศนีก็จะกลับมาบ้านเพื่อเตรียมอาหารเย็น แม้จะทะเลาะกันรุนแรงเพียงใด เธอไม่เคยละเลยหน้าที่ ผมนึกขอบใจเธอเสมอมา พ้นไปจากร่างอ้วนที่นอนไม่หายใจอยู่นั้น คือแกรนเปียโนสีดำหลังใหญ่ ทัศนีชอบเล่นเพลงฟอริซ่าของบีโธเฟนตอนเช้าๆ ครั้งที่บรรยากาศในบ้านยังดีอยู่ ข้างเปียโนเป็นแจกันแก้วของชวาลอฟกี้สีฟ้าสดใส ผมซื้อให้เธอเป็นของขวัญครบรอบวันแต่งงานครั้งที่สาม ผนังห้องปาดปูนหยาบๆ ทาสีโอรส รับกับภาพสีน้ำมันรูปดอกบานชื่นสดใส เธอไปไหนนะ กลับไปร้องห่มร้องไห้กับแม่ ดูหนังฟังเพลง หรือเดินช้อปปิ้งหาเนื้อเซอร์ลอยมาทำ pepper steak ให้ผมกิน เธอจะทำหน้าอย่างไร ถ้าเห็นผมนอนตายอยู่ที่พื้น ผมทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ไม่หรอก ผมไม่ได้ตั้งใจ มีคนเดินผ่านไปเป็นระยะ แก่บ้างหนุ่มบ้าง บางคนหันมาพยักพเยิดกับผม บางคนมองร่างอ้วนที่พื้นด้วยความสมเพช ผมรู้สึกละอายใจ เดี๋ยวก่อน ขอเวลาสักครู่ แล้วจะตามไป ทำไมทัศนียังไม่มาอีก เธอไปเหลวไหลที่ไหน ผมชักเคือง รีบๆกลับมาดูผัวเธอนอนตายเร็วๆ เวลาเหลือไม่มากนัก เสียงแท็กซี่แล่นมาจอดหน้าบ้าน ทัศนีก้าวลงมาจากรถ มือถือถุงพรุงพรัง อ้อ ไปช้อปปิ้งมา รอยยิ้มประดับใบหน้าบอกให้รู้ว่าเธอมีความสุขใจ สวยไม่ส่างจริงๆ เมียรักของผม เดี๋ยวเธอ เธอจะได้เห็นภาพสะใจ เมื่อนั้นแหละที่เธอจะได้สำนึก ว่าเธอได้สูญเสียอะไรไป ผมอยากเห็นสีหน้าที่ตกใจสุดขีด เธอจะฆ่าตัวตายตามหรือเปล่านะ ก็ดี ถ้าเธอตาย ทัศนีไขกุญแจเข้ามา ไม่สังเกตว่ามีคนนอนตายในห้องอาหาร เธอเดินร้องเพลงหญิงหญิงตรงไปที่ครัว เอาของที่ซื้อเข้าเก็บในตู้เย็น พักหนึ่งจึงเดินออกมาพร้อมแก้วน้ำส้มในมือ ตรงไปที่ห้องนั่งเล่น เธอเห็นแล้ว ชายหัวเถิกนอนน้ำลายฟูมปากที่พื้น คุณคะ คุณเป็นอะไร น้ำส้มหลุดจากมือกระทบพื้นดังเพลง เธอทรุดลงนั่ง เอามือจับชีพจรของผม คุณเป็นอะไรตายคะ นั่นสิ ผมเป็นอะไรตาย จนบัดนี้ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนที่ผมแกล้งกินยาแก้ไอที่เตรียมไว้เพื่อขู่ทัศนี ผมรู้สึกเฝื่อนๆที่ลิ้น หรือว่ายาจะหมดอายุ ทำให้ผมแพ้ยาถึงตาย คุณตายจริงๆหรือคะนี่ เธอเขย่าร่างที่พื้นซ้ำๆ คงกลัวว่าผมแกล้งหลอกเธอ เมื่อพบว่าผมตายแน่แล้ว เธอก็ลุกขึ้นยืนอย่างมั่นคง เดินไปที่โทรศัพท์ กดหมายเลขที่ผมไม่คุ้นเคย เขาตายแล้ว ตรวจดูดีๆก่อน ไอ้แก่หนังเหนียวเจ้าเล่ห์น่าดู ไว้ใจไม่ได้ เสียงผู้ชายจากปลายสายแนะนำ ตรวจแล้ว ตายแน่นอน ตัวแข็งไม่กระดิก ฉันทำทุกอย่างที่คุณแนะนำ มีคนเห็นฉันเดินซื้อของในห้างตลอด คุณว่าตำรวจจะสืบรู้ไหมคะ ว่าเราผสมยาพิษลงไปในยาแก้ไอขวดนั้น ผมรู้สึกตัวเบาโหวง ผมมันควายชัดๆ ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ดูน้ำตาของเธอ ไม่มีประโยชน์ที่จะคอยฟังแผนการที่เธอกับชายชู้ร่วมกันย้อนเกล็ดผม ตำรวจย่อมเชื่อว่าผมฆ่าตัวตาย เพราะเคยมีประวัติอยู่แล้ว ผมมันควาย ควาย มีคนโบกมือเรียกผมเดินไปรวมกับพวกเขา เดินไปยังแสงสีขาวที่ปลายฟ้า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพาไปนรกหรือสวรรค์